เรื่องจากใจคนขายปั๊ม โดยแผนกปั๊มสยามราช
โอเคโอเคโอเค เริ่มแล้ว
เริ่มแล้ว
เริ่มแล้วนะครับผม
ทำไมเริ่มง่ายๆค่ะปูค่ะ
ผมจอมนะครับ อ่าใน episode นี้นะครับอ่าเราจะอาจจะเปลี่ยนมาหน่อยนะครับเราจะมาทำในห้องเงียบๆกันบ้างนะฮะ ก็ เราจะมาคุยเรื่องหนังที่เราเพิ่งดูจบไปนะครับจริงๆผมเพิ่งดูจบนะจริงๆพี่ปูน่าจะดูจบไปหลายรอบแล้ว
ใช่ค่ะใช่ดูไปสองสามรอบแล้ว
เออชื่อ Money Heist นะครับ Money Heist ใช่ไหม
จำไม่ได้ค่ะชื่อเรื่อง
เออมันอ่านว่า
ไม่ใช่
Money Heist หรือ Money อะไรนะ Money Heist หรืออะไรสักอย่าง Money Heist แล้วกัน Money Heist นะครับก็เป็นหนังของ
อ่ะ อื ม อืม หนังสเปน
สเปนอ่า
Money Heist.
ที่มันเกี่ยวกับการปล้นธนาคารใช่ไหม ซีซั่นแรกอะซีซั่นแรกมันจะเป็นปล้นนะนะปล้น อ่า
ปล้นธนาคาร
โรงกษาป
อาลงกาซา
อ่าแล้วพิมพ์แบงก์เองแล้วซีซั่นที่สองก็คือปล้นแบงก์ชาติสเปน
อืม
อ่าคราวนี้มันเกี่ยวอะไรกับ
ใช่
แผนกปั๊มของเรา
อ้าว เขาขนเขาขนอะไรทองด้วยปั๊มไง
ใช่ใช่ในในซีซั่นที่สองเนี่ยมันโอ้โหสุดยอดมากๆตรงที่ว่า เฮ้ยมันคิดได้ยังไงมันขน
อืม
ทองเก้าสิบตัน ออกจาก
ไหล
ออกจากธนาคารแห่งประเทศ
ไหลมาเป็นน้
สเปนใช่ป่ะเออแล้วไหลออกมาทางท่อระบายน้ำโดยใช้ปั๊มที่เป็น extraction ปั๊มที่อยู่บน oil rig
ำใช่ ใช่
อ่าบ่อจะเจาะบ่อขุดน้ำมัน
บอกคุณจะ
อ่าซึ่งที่สิ่งที่น่าสนใจก็คือเฮ้ย ไอ้ปั๊มตัวเนี้ยไม่ใช่ปั๊มสิ system เนี้ยบันดันถูก calculate ด้วย engineer ตัวจริง
ใช่
ก่อนที่จะมาคิดเป็น
ใช่ต้องดูเบื้องหลังดูเครดิตอืม
หนังเรื่องนี้อ่า มันสุดยอดมากๆเลยมันซึ่งมันเป็นไปได้นะแต่ว่ามันก็เป็นไปได้ไม่ได้ไม่รู้จะร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าแต่ผมต้องมานั่งดูแล้วกันสิ่งที่ผมที่ผมสนใจคือมันเป็นปั๊มอะไรวะ
<laughs>
<laughs> มันเป็นปั๊มอะไรเพราะฉะนั้นเราก็เลยลองมาดูด้วยกันนะครับ
น่าจะเขียนบทยากมากเลย
เออใช่ใช่คือตอนแรกเนี่ย
สุดยอด
ปั๊มเนี่ยมันถูกขโมยมาจากอ่าแท่นเจาะน้ำมันที่นอร์เวย์
อืม
อ่า
เขา ไปยืม
เอาเขาเรียกว่ายืมใช่ไหม
อ่า เขาตอนหลังเขาเอาไปคืน
อ่า
เขาเป็นโจรมีชาติตระกูลนะเธอ
อ่าโอเคแหม
เออไม่ได้ไม่ได้ปกป้องปกป้องไม่ได้ไม่ได้
discredit หนังไม่ได้ อย่างแรกเรามาดูนะครับนี่ดูจากจอนี่นี่คือปั๊มมันปั๊มที่มันเอามาจากประเทศ
โอเค
นอร์เวย์อ่าเขาบอกว่าปั๊มตัวเนี้ย มันมีแรงขนาด ห้าพัน กิโลวัตต์หรือห้าเมกะวัตต์
อ
เล็กไปไหมื
ม
ว่ามันเล็กไปเนาะ
เหรอ
<laughs> เอาก็เราของเราหนึ่งเมกะวัตต์ที่เราขายไปมันก็
ไปเริ่มเทิมนะอืม
มันก็ใหญ่กว่านี้นะ เออแต่ไม่เป็นไรนี่คือหนังครับก็คือมันเป็นไปได้ในทางไอเดียแหละว่าถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ยเป็นห้าเมกะวัตต์ตอนแรกผมว่าเอ้ยมันเป็นปั๊มประเภทอะไรวะ
อืม อืม
ก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันอาจจะเป็นปั๊มที่ Heavy Duty Slurry Pump
อืม
หรือเปล่า เพราะว่าด้วยเหตุสมมติฐานที่ว่า เพราะมันจะต้องเอาทองเนี่ยที่เป็นทองแท่งอ่ะ
อืม
อ่าหลอมให้มันเป็นเม็ดเล็กๆอ่าเม็ดเล็กๆแล้วพอมันเป็นเม็ดเล็กๆปุ๊บแล้วก็ส่งจากปั๊มอ่ะส่งไปทางท่อระบายน้ำไปแล้วก็ไปรับทองที่
หลอม เม็ดเล็กๆกลับไปน้ำ เออไปกับน้ำ ไปทาง
อ่าไปทางคือไอ้ระบบบำบัด
อืม
เออระบบบำบัดคราวนี้เราจะได้อันนี้มันน่าจะเป็น heavy duty slurry pump อ่าผมตั้งสมมติฐานเลย
อืม
แต่ว่าโอเคแหละ ตัวจริงมันอาจจะเล็กไปหน่อยหมายถึงตัวในหนังอ่ะเพราะว่าตัวจริงผมว่าคงจะต้องเอาเครนยกเข้ามา <laughs> ใช่ไหมไม่ว่าและไฟหม้อแปลงตรงแบงค์ชาติคงอาจจะไม่พอ
ใช่มันต้องนึกถึงสรีระศาสตร์ตอนขนเข้าไปในแบงค์ด้วยสิอืม
อ่าแต่ anyway นะครับ การ calculate ของหนังเรื่องนี้มันน่าสนใจตรงที่ calculate โดยใช้เหมือนว่า
วิศวกร
mechanic mechanical engineer ผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้เออเขาใช้สมการ สมการที่เรียกว่าสมการอะไรสักอย่างผมจำชื่อไม่ได้ในนั้น แต่ว่าสมการเนี่ยคือสมการที่เราใช้คิด friction loss กันทุกวันนี้แหละ
อ
L ส่วน
ืม
D V กำลังสองส่วน สอง G นั่นแหละ เพื่อคิด friction loss อย่างแรก อย่างที่สองคือคิด minimum velocity
อืม
minimum velocity ที่ทำให้ทองมันไหลไปกับ
อ่าไหลไปกับน้ำได้อืม
ท่อระบายน้ำ อ่ามันก็ได้ velocity มาที่ สามจุดสองห้า เมตร per sec
อืม
ซึ่งค่อนข้าง relative quite high เขาเรียกว่าอยู่ในในในนั้นอะตอนนี้ในหนังนะมันบอกว่า
อื ม
it's quite high
แต่เป็นไปได้
แต่เป็นไปได้เป็นไปได้
อืม
โดยโดยหนังเนี่ย ที่สิ่งที่สิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งคือเขามีการทดลองแบบ high pressure ด้วยนะ
โอ
ว่า pressure rating ของไปอ่ะ
้
ที่มันจะส่งทองไปเนี่ย มัน work ไม่
อืม
work อันไหนใช้ hose อันนี้มีการแตกมีอะไรปุ๊บซึ่งมีการทดลองจริง
อืม วิเราต้องแปะลิงก์ ให้เพื่อนๆดูว่า ไอตอนที่เขา
ใช่
คำนวณเนอะกับทดลองอะ
อืม
เบื้องหลังอะ
ใช่ใช่นี่นี่คือฉากที่เขากำลัง ไอ้นี่ขโมย นี่ขโมยยืมยืม
เขาขอยืม
ยืม เออ ยืมไม่
เขาทำเป็นว่าเอาไปซ่อม
อ่า แล้วนี่ก็คือการหลอมทองให้เป็นเล็ก ๆ นะครับ
อืม
อ่า
อืม
มันสุดยอดจริงๆหนังเรื่องนี้ เห็นไหมว่าหนังเรื่องเล็กๆนี่ครับ แล้วก็ไป
อืม
แล้วก็กลับไปหลอมเป็นทองแท่งอีกครั้งหนึ่งที่ปลายทาง
ไปทาง
อืมมันสุดยอดมาก
อืม
คราวนี้ผมก็ เอ๊ะ ถ้าเกิดว่ามันเป็น มันจะต้อง pressure เท่าไหร่วะ มันต้อง pressure เท่าไหร่ สมมุติว่าผมดูจากในหนังเนี่ย ในหนังนะโทษโทษทีที่ผมกดเปิดปิดบ่อย อ่า ในหนังเนี่ย ท่ออย่างน้อยมันประมาณ สิบสี่ สิบสองถึงสิบสี่ นิ้ว อ่า ผมก็บอกว่ามันต้องใช้น้ำประมาณพันคิว
อืม
พัน cubic meter per hour
เยอะแยะขนาดไหนอืม
เยอะใช่ไหม เออมัน คราวนี้ไอ้ปั๊มเนี่ย ปั๊ม heavy duty slurry pump อ่ะพันคิวทำไหวไหม ปรากฏว่าไหว
อืม
อ่า คราวนี้ปรากฏว่าไหวคราวนี้ โอเคแล้ว มันน่าจะใช่แล้ว ผมคิดว่ามันจะใช่แล้ว
อืมอืม
แต่ก็เดี๋ยวให้มาดูอันนี้ครับ ท่อยาว สิบเอ็ด ไมล์
อืม
อ่าท่อยาว สิบเอ็ด ไมล์และความ velocity ที่ สามจุดสองห้า ปุ๊บ
อืม
อ่า head ที่สูงสุดของไอ้ปั๊มตัวเนี้ยไอ้ปั๊มที่เราคิดว่าตอนแรกจะทำได้อะ มันอยู่ที่แค่ร้อยเมตร
อืม ไปอย่างไร
<laughs> มันไปไม่ได้ <laughs> มันไปไม่ได้
มันไปอย่างไร
คราวนี้มันก็เลยต้องเขียนมันก็เลยต้องแล้วผมก็มาดูไอ้ซีนเนี้ยที่มันเป็น pressure gauge ดูนะ
อืม
นี่พอพอเปิดปุ๊บ สังเกต pressure gauge ดีๆนะ อันนี้ ส่งในไกลห้าร้อย ห้าร้อยกิโลปาสคาล
อืมอืม
ห้าพันบาร์
อืม อืม
ห้าพันบาร์คราวนี้มันก็เหลือปั๊มอยู่ไม่กี่ยี่ห้อแล้ว
อืม
ไม่กี่แบบไม่ใช่ไม่กี่ยี่ห้อไม่กี่ยี่ห้อด้วยแหละเพืราะว่าใครจะมานั่งทำ
อ ม เป็นพันจะไปใช่
ปั๊มห้าพันบาร์ อาจจะเป็น plunger pump
อืมอ๋อ
อ่าคราวนี้มันน่าจะเป็น
พวกพีดีนะพวกพีดีที่มี
เอ พี ไอ plunger pump ที่มันทำพิเศษ
อืม
อ่าคราวนี้มันก็เป็นไปได้เพราะมีพูเล่ขับใช่ไหมครับอันนี้คือฉากที่เขาทดลองกับไปเนี่ย
อืม Centrifugal ทำไม่ได้แน่นอน
pressure เออ
อืม
นี่ตอนนี้กำลังส่งทองไปเนี่ย
อืม เมสเอ่อใส่เลือดคนขายปั๊มเข้มข้น <laughs> ดูละเอียดมาก
นะ บางดันไปจำได้ด้วยนะตัวเลขเขาด้วย
<laughs>
เออนั้นทำทำให้เราเราเข้าใจว่าโอ้โหหนังเรื่องนี้นี่มันมันไม่ใช่ออกมาแบบแค่สนุกสนุกมันทำแบบด้วยวิศ
อืม
engineer ตัวจริงนะครับ
อืม
แล้วทองมันก็ถูกขนไปได้จริงๆด้วยซึ่ง
อืม
วิศวกรก็บอกว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้และท่อระบายนี้ระบายน้ำเนี่ยมันก็มีอยู่จริง
อืม อืม
จากแบงก์ชาติมันเป็นไปถึงท่อระบายน้ำอันเนี้ยมีอยู่จริงด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่ฝืนความรู้สึกนิดหน่อยก็คือห้าเมกะวัตต์ทำไมมอเตอร์มาเล็กจังอย่างแรกอย่างที่สองก็คือ
อืม อืม
อย่างอย่างที่สองก็คือไอ้ pressure rating ของไปอ่ะ ผมว่ามันน่าจะไม่น่าจะพอกับ
อืม
ห้าพันบาทนะ
อืม
กับไอ้ท่อระบายน้ำหรือว่าเราไม่รู้เราเอาท่อระบายน้ำที่ประเทศไทยมาเป็น
เอามาตรฐาน
เออมันเป็นมาตรฐานซึ่งจริงๆมันอาจจะใช้ไม่ได้ก็ได้อะไรเงี้ยื
<laughs> อ
เออโอเคถ้าอย่างถ้าใครสนใจนะครับไปดูได้ที่
ม อืม
Netflix
สนุกมาก
ตอนนี้มันมีเวอร์ชั่น
เกาหลีโคเรียนโคเรียน
อ่า เดี๋ยวกำลังจะดูอีกรอบหนึ่งมันเยี่ยมจริงๆ
แก เราจะลองปล้นสักรอบไหม <laughs> ไม่ได้
โอ้ ดูจากเขาทำแล้ว
เราจะไปหาทองที่ไหนมาหลอมดี
เราน่าจะน่าจะฉลาดไม่พอเขาแหละครับ
นั่นแหละ
<laughs> โอเควันนี้ก็จบแล้วครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดี